ดิจิเมนทัลแห่งความอ่อนโยน หน้าตาของพวกมันหลายๆตัวก็น่ารักและอ่อนโยนนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิม่อนในวันนี้นะครับ ก็จะมาต่อกันกับดิจิม่อนร่างอาร์เมอร์ที่เกิดจากดิจิเมนทัลแห่งความเมตตาครับ ซึ่งดิจิเมนทัลแห่งความเมตตานะครับมีดิจิม่อนถึง เจ็ด ตัวเลยทีเดียวนะ ปกติมี หก ใช่ไหมเออแต่ว่าวันนี้มี เจ็ด เอ๊ะหรือเราจะเรียกเป็น หกจุดห้า ดีนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวในโปรไฟล์ท่านผู้ชมจะได้รู้ครับผม ทีนี้เนี่ยในส่วนของดิจิเมนทัลแห่งความเมตตานี้ก็ขอให้ความกระจ่างเรื่องหนึ่งละกันนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยผมบางทีเผลอเรียกเป็นดิจิเมนทัลแห่งความอ่อนโยนนะครับเพราะว่าถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเขาจะใช้คำว่ายาซาชิสะครับผมซึ่งยาซาชิสะเนี่ยมันแปลประมาณว่าจิตใจเมตตาโอบอ้อมอารีอ่อนโยนอะไรพวกนี้ได้หมดเลยซึ่งก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติจิตใจที่วอร์มอนเขาบอกว่าหนูเคนเนี่ยมีคุณสมบัติความเมตตาความอ่อนโยนตรงนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือท่านผู้ชมเห็นดิจิเมนทัลอันนี้ไหมคุณคุณไหมว่ามันมีอยู่ในภาค Zero Two ไหมไม่มีนะครับผมเออที่จริงแล้วเนี่ยไอ้ดิจิเมนทัลสีทองที่เคลมว่าเป็นของเคนเนี่ยมันเป็นดิจิเมนทัลแห่งปาฏิหาริย์นะเออซึ่งเขาน่าจะมีการมาปรับเปลี่ยนข้อมูลอะไรพวกนี้ที่หลังแต่ให้เข้าใจว่าดิจิเมนทัลประจำตัวของเคนจริงๆตราสัญลักษณ์จะเป็นตราสัญลักษณ์แห่งความเมตตาแบบนี้นี่เองครับส่วนไอ้ดิจิเมนทัลสีทองเนี่ยให้เข้าใจว่าตามเนื้อเรื่องมันเป็นสิ่งที่ใช้ขับเคลื่อนฐานทัพของดิจิมอนไคเซอร์แล้วก็ดันมีการเอาตราสัญลักษณ์ของความเมตตาไปใส่ไว้ในดิจิเมนทัลสีทองก็เท่านั้นเลยครับอ่ะหวังว่าคงจะไม่สับสนกันนะทีนี้นะพูดถึงดิจิเมนทัลแห่งความเมตตานะครับท่านผู้ชมก็ดูแล้วน่าจะรู้นะว่ามันดูฟรุ้งฟริ้งเสียเหลือเกินนะครับเป็นสีชมพูอย่างนี้เชียวซึ่งดิจิมอนที่เกิดจากดิจิเมนทัลแห่งความเมตตานะเขาบอกเลยว่าส่วนใหญ่จะเป็นดิจิมอนที่ดูแบบมีหน้าตาที่อ่อนโยนน่ารักซะส่วนใหญ่นะครับบางตัวก็ไม่ใช่อ่าอันนั้นเป็นส่วนน้อยไปก็ไม่เป็นไรแต่ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือพลังของดิจิมอนร่างอาร์เมอร์ที่เกิดจากดิจิเมนทัลแห่งความเมตตานี้นะครับต้องบอกเลยว่าค่อนข้างน้อยครับผมคือถ้าพูดถึงในเชิงการพัฒนาร่างแล้วเนี่ยตัวของดิจิมอนที่กลายเป็นดิจิมอนร่างนี้จะไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นสักเท่าไหร่ครับผมอ่ะเดี๋ยวมันมีตัวอะไรบ้างผมก็จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับพวกมันทีละตัวเลยก่อนอื่นนะครับผมแคงการูมอนเลยครับแคงการูมอนเป็นดิจิมอนร่างอาร์เมอร์รูปแบบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมประเภทฟรีนะครับซึ่งเจ้านี่เนี่ยถ้าเราดูแล้วมันก็เป็นจิงโจ้ใช่ไหมครับอ่าซึ่งหัวของมันเนี่ยจะดูมีความเป็นวีมอนเพราะแน่นอนว่าไอ้ตัวนี้ก็คือวีมอนที่เกิดจากดิจิเมนทัลแห่งความเมตตานั่นเองครับซึ่งรูปร่างของมันที่เป็นแคนการูตัวนี้นะครับมันไม่ใช่แคนการูธรรมดามันเป็นแคนการูที่มีการใส่นวมที่เอาไว้ต่อยมวยด้วยครับผมซึ่งตัวของมันเนี่ยเป็นดิจิมอนที่มีการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วสิ่งที่น่ากลัวก็คือหมัดของมันที่สามารถต่อยศัตรูได้อย่างรวดเร็วสอดประสานกับการเคลื่อนไหวของมันที่ดึงดังดึงดังไปมานั่นเองครับซึ่งตัวของมันมีวิธีการหนึ่งด้วยนะครับนั่นก็คือการกระโดดเตะศัตรูครับโอ้แม่เจ้าแหมดูแบบมือขานึกว่าจะทำอะไรไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเตะแรงเหมือนกันนะเจ้านี่แล้วตัวของมันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างจะคลึกครื้นนะครับรักสนุกสนานอะไรพวกนี้เวลาที่มันต่อสู้กับศัตรูก็จะมีการแบ่งเป็นสองระดับเลยนั่นก็คือการต่อสู้แบบเล่นๆซ้อมมือกันขำๆอย่างเงี้ยมันก็จะใช้พละกำลังรูปแบบนึงแต่ถ้ามันต่อสู้กับศัตรูแบบว่าเอาเป็นเอาตายอย่างเงี้ยมันก็จะใช้พลังเท่าที่มันมีทั้งหมดในการเล่นงานศัตรูนั่นเองครับซึ่งตัวของมันนะครับผมระดับความสามารถต่อกรได้แค่กับดิจิมอนร่างโตเต็มวัยเท่านั้นเลยครับเวลาที่มันต่อสู้นะครับผมมันจะใช้สเต็ปการเคลื่อนที่กระโดดกระเด้งไปมา แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายโจมตีใส่ศัตรูที่มีชื่อว่า Jumping Blow นั่นเองครับ Jumping Blow ก็คือเป็นการกระโดดเอาหมัดนั้นเสยหน้าศัตรูนั่นเองเนาะซึ่งแคงการูมอนตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามันแปลกนิดนึงนะรู้สึกว่าดิจิมอนตัวนี้สถิติการพบเจอได้มากที่สุดคือพบเจอมันที่ชายฝั่งทะเลครับก็ไม่รู้ว่าจิงโจ้ไปทำอะไรที่ชายฝั่งทะเลนะดิจิมอนตัวต่อมานะครับผมตัวนี้คือโทแคนมอนครับโทแคนมอนเป็นดิจิมอนร่างอาร์เมอร์รูปแบบนกประเภทฟรีซึ่งดิจิมอนนกที่เกิดจากดิจิเมนทัลตัวนี้ก็ไม่พ้นฮอกมอนนั่นเองครับฮอกมอนกลายเป็นโทแคนมอนตัวนี้นะครับซึ่งรูปร่างลักษณะของมันก็จะเป็นนกที่มีจะงอยปากใหญ่โตแล้วก็มีเหมือนกับเป็นรูปเปลือกไข่ที่เป็นเกราะหุ้มตัวของมันนะครับแล้วก็มีปีกเล็กๆน้อยๆครับซึ่งถ้าดูจากสรีระร่างกายแล้วมันบินไม่ได้นะจ๊ะตัวเธอซึ่งมีขาสองขานะครับซึ่งขาสองขานี่แหละครับเป็นสิ่งที่มันเอาไว้เดินไปนู่นเดินไปนี่และทีนี้เนี่ยความน่าตลกของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้ส่วนเปลือกของมันนะครับเปลือกไข่เนาะอันเนี้ยมันเหมือนเป็นกระดองครับผมที่โทแคนมอนเนี่ยสามารถที่จะหลบเข้าไปอยู่ในกระดองนี้เพื่อเวลาเจอศัตรูศัตรูจะทำอะไรมันไม่ได้ซึ่งอันนี้พูดในความหมายที่ว่าถ้ามันหดเข้าไปในกระดองได้นะครับทำไมต้องพูดแบบนี้ด้วยเพราะว่าเรื่องข้อมูลของมันก็เขียนไว้อย่างน่าอนาถเลยครับผมว่าโทแคนมอนมันควรจะใช้ส่วนเปลือกเกราะสีแดงนั้นนะครับในการหลบหนีได้แต่ทีนี้มันมีจะงอยปากที่ใหญ่เกินไปทำให้มันหดไม่ได้ครับผมสงสารสงสารก็สงสารตลกก็ตลกนะไอ้ตัวนี้ซึ่งสิ่งที่ทำให้มันพบกับความอนาถนี้อย่างจะงอยปากนะครับก็เป็นตามนั้นแหละแต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าส่วนจะงอยปากของโทแคนมอนนะเป็นสิ่งที่ทำให้มันสามารถต่อสู้ได้ดีมากๆครับหมายความว่าจะงอยปากอันนี้ก็สามารถใช้โจมตีศัตรูได้อย่างรุนแรงนั่นเองครับแล้วเวลาที่มันเจอกับดิจิมอนศัตรูอย่างเงี้ยมันก็จะรู้นะว่าสัญชาตญาณดั้งเดิมแล้วมันควรจะหดเข้าไปในเปลือกไข่นี้ได้แต่มันหดไม่ได้มันก็ต้องใช้ปากของมันในการขู่ศัตรูซึ่งต้องบอกว่าแปลกเหมือนกันที่ว่าตัวของโทแคนมอนนั้นสามารถใช้ปากของมันคำรามเสียงที่สามารถข่มขู่ศัตรูได้ประมาณนึงเลยครับและทีนี้ถ้าเกิดว่าเราดูไปส่วนร่างกายของมันบ้างครับผมส่วนที่เป็นสีดำก็จะเป็นร่างกายแท้ๆของโทแคนมอนนะครับซึ่งมันเป็นรูปร่างลักษณะของนกที่มีการวิวัฒนาการย้อนกลับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีขนนกติดตามตัวของมันขนาดนั้นนะครับก็เหมือนกับเป็นผิวหนังของสัตว์ปีกธรรมดาเลยทีนี้ท่าไม้ตายของโทแคนมอนก็จะเป็น Punch Cutter ครับซึ่งท่านี้นะครับมันจะใช้จะงอยปากของมันงับศัตรูเข้าไปซึ่งการงับนั้นนะครับศัตรูที่โดนท่านี้เข้าไปนะบอกเลยว่าจะทุกข์ทนทรมานเหมือนมีอะไรหนักๆมากดทับเลยทีเดียวครับและดิจิมอนตัวต่อมานะครับผมตัวนี้เกิดจากอาร์มาดิมอนใช้ดิจิเมนทัลแห่งความเมตตากลายเป็นคาเมเลมอนครับผมคาเมเลมอนเป็นดิจิมอนร่างอาร์เมอร์รูปแบบสัตว์เลื้อยคลานประเภทฟรีนะครับซึ่งเจ้านี่เนี่ยก็ดูเป็นลักษณะกิ้งก่าเลยนะครับผมเป็นกิ้งก่าตัวสีเขียวๆแล้วก็มีเป็นส่วนเกราะเขียวๆเข้มๆอีกทีนึงอยู่ด้านบนของมันครับซึ่งตัวของมันนะครับผมเป็นดิจิมอนที่มีผิวหนังพิเศษครับก็ให้ทุกคนนึกถึงภาพพวกกิ้งก่าก็ได้นะว่าเวลาที่มันไปไหนปุ๊บมันสามารถพรางตัวได้ใช่ไหมครับ texture ที่อยู่บนผิวของคาเมเลมอนก็เป็นอย่างนั้นครับผมคือมันสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีไปตามสภาพแวดล้อมโดยที่ศัตรูจะไม่ทันสังเกตเห็นคาเมเลมอนเลยและมันเป็นดิจิมอนที่เรียกว่ากระแสจิตอะไรพวกนี้ออกมาน้อยมากนะครับแล้วหายใจก็เบามากเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นดิจิมอนที่ตรวจจับตัวได้ค่อนข้างยากมากเมื่อเป็นแบบนี้แล้วนะครับคาเมเลมอนตามเรื่องราวของ Digital World มันมักถูกเอาไปใช้ในเชิงของการบุกรุกสอดแนมต่างๆนานาครับ พื้นที่ไหนก็ตามที่มี Security หนาๆอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็น Security เชิงแบบตรวจจับผู้ที่บุกรุกเข้าไปอะไรเงี้ยตัวของคาเมเลมอนมันปลอมตัวเนียนขนาดที่ว่าระบบ Security นั้นก็ไม่สามารถจับตัวของมันได้ครับเอาไว้ใช้เป็นแบบว่าสืบค้นข้อมูลของพวกบริษัทคู่แข่งอย่างเงี้ยให้บุกเข้าไปในสถานที่นู้นที่นี้นะครับแล้วก็ขโมยข้อมูลอะไรพวกนี้ออกมาก็จะเป็นสิ่งที่คาเมเลมอนถูกใช้งานมากที่สุดนั่นเองครับซึ่งตัวของมันแม้ว่าจะเนียนไปนู่นไปนี่ได้ศัตรูจับตัวไม่ค่อยได้นะครับแต่มันก็เป็นดิจิมอนที่มีความรอบคอบสูงนะเวลาที่มันเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาในพื้นที่ต่างๆเวลาที่ต้องบุกเข้าไปขโมยข้อมูลอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีการใช้ดวงตาของมันในการสอดส่องรอบข้างเป็นอย่างดีซึ่งดวงตาของคาเมเลมอนนะครับสามารถใช้มองได้สามร้อยหกสิบองศาเลยในส่วนท่าไม้ตายของเจ้านี่นะครับผมคือการโจมตีด้วยลิ้นของมันซึ่งลิ้นของมันเวลาโจมตีนะครับมันจะมีการเกร็งให้มีความแข็งตัวประมาณนึงหลังจากนั้นมันก็จะใช้ลิ้นตวัดฟาดไปเป็นเหมือนแส้ฟาดใส่ศัตรูอย่างเจ็บปวดเลยครับท่าไม้ตายมีชื่อว่า Tongue Whip นั่นเองครับและดิจิมอนตัวต่อมานะครับผมตัวนี้แหละเป็นตัวที่สี่กับตัวที่ห้าในครั้งเดียวเลยนะครับนั่นก็คือพุชชีมอนนั่นเองครับพุชชีมอนเป็นดิจิมอนร่างอาร์เมอร์รูปแบบภูตประเภทฟรีครับซึ่งเจ้านี่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามันมีสีแดงกับสีเขียวเออซึ่งผมลองดูข้อมูลใน ดิจิมอน ดอท เน็ต แล้วนะครับข้อมูลของตัวสีแดงกับสีเขียวนะเหมือนกันเป๊ะเลยครับผม <laughs> ใช้คำว่าเหมือนกันเป๊ะนะแต่มีแค่ประโยคนึงที่ขึ้นมาในส่วนของตัวสีเขียวนั่นก็คือพุชชีมอนนะครับดั้งเดิมแล้วเนี่ยมันเป็นดิจิมอนที่เกิดจากดิจิเมนทัลแห่งความเมตตาเนาะเป็นตัววอร์มอนนะครับที่มีการใช้ดิจิเมนทัลกลายเป็นร่างนี้ซึ่งตัวสีเขียวเขาจะมีข้อมูลเสริมให้ว่าถ้าเทียบกับตัวสีแดงแล้วเป็นตัวที่หายากกว่าก็เท่านั้นเลยครับอารมณ์ประมาณเป็นดิจิมอน shiny ใช่ไหมครับผมโอกาสเจอก็จะน้อยหน่อยหนึ่งนะถ้ามีดิจิมอนตัวไหนก็ตามที่สามารถอาร์เมอร์แปลงร่างกลายเป็นเจ้าตัวสีเขียวได้แล้วตัวนั้นก็คือถือมีคุณสมบัติเป็นสีเขียวเลยนะครับไม่ใช่ว่าแปลงร่างทีนึงต้องมาลุ้นทีนึงว่าจะเป็นสีเขียวหรือสีแดงเนาะเออก็แล้วแต่คุณสมบัติของดิจิมอนตัวนั้นอีกทีนึงซึ่งตัวของพุชชีมอนนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียวหรือสีแดงนะมันจะเป็นดิจิมอนที่ไม่ได้ชอบการต่อสู้อะไรเลยครับมันเป็นดิจิมอนที่ดูแล้วก็มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็พื้นฐานแล้วมันก็จะอาศัยอยู่กันเป็นฝูงตัวของมันเองหรือกระทั่งฝูงของดิจิมอนเพื่อนพ้องแล้วมันก็อาจจะมีการแบบว่าร้องเพลงกันเต้นรำกันสนุกสนานอย่างนี้โดยถ้าเราสังเกตมันจะมีส่วนสองเส้นของพุชชีมอนสองอันสองเส้นที่แยกออกมานะครับไอ้สองส่วนนั้นน่ะเป็นส่วนที่มันห่วงมากนะครับปกติแล้วจะไม่ให้ใครมาสัมผัสเลยถ้าหากว่าจะสัมผัสได้คือมันอนุญาตแล้วอ่าอันนั้นก็คือจะโอเคแต่ถ้าเกิดว่ามีใครมาสัมผัสแบบฝืนๆพุชชีมอนมันก็จะโมโหมากแต่ถามว่ามันโมโหแล้วมันทำอะไรไหมมันก็ไม่ทำครับผมมันแค่อารมณ์เสียแล้วก็งอนๆแค่นั้นเองครับโดยดิจิมอนตัวนี้ก็จะมีเหมือนเป็นออร่าบางอย่างนะครับเรียกว่าเป็นคุณสมบัติประจำตัวนะพุชชีมอนเวลาที่มันเผชิญหน้ากับศัตรูครับบางทีศัตรูก็รู้สึกว่ามันน่ารักเกินไปทำร้ายก็ไม่ลงนะแต่ถ้าถึงคราวที่ต้องทำร้ายไอ้ตัวนี้ได้ลงคอปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Hardener Beam ครับซึ่ง Hardener Beam เนี่ยเป็นการยิงลำแสงใส่ศัตรูซึ่งจะทำให้ศัตรูนั้นสูญเสียจิตใจของการต่อสู้ไปนั่นเองครับก็เอาง่ายๆคือมันไม่ชอบต่อสู้และมันก็ทำให้ดิจิมอนตัวอื่นไม่อยากสู้ได้เหมือนกันครับคือเท่าที่ผมเล่ามา story การต่อสู้แต่ละตัวนี่คือแบบบางๆทั้งนั้นเลยเนาะมีแค่แบบแคงการูมอนที่ดูแล้วมันจะมีความเป็นนักสู้แล้วก็ต่อสู้ได้จริงจังสักหน่อยหนึ่งนะทีนี้ตัวต่อมานะครับปาตามอนใช้ดิจิเมนทัลแห่งความเมตตากลายเป็นแพรีมอนครับ แพรีมอนเป็นดิจิมอนร่างอาร์เมอร์รูปแบบสัตว์ป่าประเภทฟรี ซึ่งไอ้ดิจิมอนตัวนี้เนี่ยมันเป็นดิจิมอนที่มีลักษณะเหมือนเป็นสัตว์ป่า ซึ่งสัตว์ป่าที่ตัวแพรีมอนเป็นก็ดูทรงแล้วจะเป็นคล้ายๆแบบตุ่นอะไรพวกนี้นะครับ เป็นตุ่นที่มีลักษณะเป็นตัวเรียวซะหน่อยหนึ่งนะครับ และหน้าตาก็ออกไปทางหนูทางแมวอะไรพวกนี้ซะมากกว่าซะด้วยนะครับ ซึ่งจุดเด่นของมันมี สอง จุดนะครับที่เรียกว่าเป็นจุดอันตรายนะ นั่นก็คือเป็นส่วนกรงเล็บของมันนั่นเอง ส่วนที่ สอง ก็คือจะเป็นส่วนหูที่หูของแพรีมอนนี้มันจะมีความเป็นใบมีดคมกริบเลยครับ จะว่าไปแล้วก็มีความคล้ายปาตามอนตรงนี้เนาะ เออแบบว่าปาตามอนมันจะมีเป็นคล้ายๆหูที่เอาไว้เป็นปีกบินใช่ไหมของแพรีมอนไม่ใช่หูปีกแล้วแต่เป็นหูมีดแทนนั่นเองครับ ซึ่งตัวของมันนะครับปกติแล้วจะอาศัยอยู่ใต้ดินเป็นหลักนะไอ้ส่วนกรงเล็บของมันเนี่ยต้องบอกเลยว่าแทบจะไม่ได้เอามาใช้ต่อสู้ขนาดนั้นครับ ส่วนใหญ่ก็คือเอาไว้ขุดดิน ซึ่งแรงในการขุดดินของเจ้าแพรีมอนที่มีการทะลวงผืนดินไปนั่นนะครับ ว่ากันว่ามีความเร็วได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งตัวของมันก็ด้วยความที่ไม่ค่อยชอบต่อสู้บวกกับการที่มีนิสัยขี้ขลาดด้วย มันมักจะอยู่รวมกันเป็นฝูงเพื่อที่จะปกป้องดูแลซึ่งกันและกันเอง และทีนี้นะครับตัวของมันก็มีพฤติกรรมบางอย่างนะว่า เวลาที่วันไหนมันสัมผัสได้ว่ามีแดดจ้าลงมาอย่างนี้ มันก็จะขุดขึ้นไปบนผืนแผ่นดิน แล้วก็นอนอาบแดดกันเป็นแก๊งเลยนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยเรื่องของการต่อสู้ของมันนะครับก็เวลามีดิจิมอนตัวไหนจะมาหาเรื่องแพรีมอนอย่างนี้ ถ้าอยู่กันเป็นฝูงอย่างนี้ก็พอที่จะข่มขู่ศัตรูไม่ให้เข้ามาเล่นงานได้ แต่ทีนี้นะครับถ้าหากว่าเจอศัตรูแล้วบางครั้งมันก็มุดดินหนีก็หมดเลยอ่าอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าไม่ต้องสู้หนีไปก่อนนะครับเนื่องจากว่าเป็นดิจิมอนที่ไม่ถนัดการต่อสู้ขนาดนั้น และทีนี้นะครับอีกวิธีการหนึ่งถ้ามันต้องการต่อสู้จริงๆนะมันก็สามารถที่จะใช้ Sonic Ear ที่เป็นท่าไม้ตายในการใช้หูของมันฟาดฟันใส่ศัตรูได้ ซึ่งท่านี้เนี่ยเป็นท่าไม้ตายที่แพรีมอนจะโจมตีเพียงครั้งเดียวครับผมหลังจากนั้นมันก็จะขุดดินหนีไปเลยครับเรียกว่าถ้าเป็นในเชิงของเกมแล้วน่าจะเป็นดิจิมอนที่ไม่เคย เค โอ ตัวไหนมาก่อนเลยนั่นเองครับเออประมาณว่าท่าไม้ตายของมันก็มีไว้โจมตีไล่ศัตรูแล้วตัวเองก็หนีไปให้ไกลเท่านั้นเลยนะครับผมและดิจิมอนตัวต่อมานะครับผมตัวนี้คือออปพอสซามอนครับออปพอสซามอนเป็นดิจิมอนร่างอาร์เมอร์รูปแบบสัตว์ป่าประเภทฟรีโดยถ้าเราดูหูของออปพอสซามอนก็มีความคล้ายเทลมอนนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นเทลมอนที่ใช้ดิจิเมนทัลแห่งความเมตตากลายเป็นเจ้าออปพอสซามอนตัวนี้นี่เอง ซึ่งตัวของมันนะครับจะเป็นดิจิมอนสัตว์ป่าตัวน้อยๆคล้ายกระต่ายผสมหนูที่มีความน่ารักเป็นอย่างมากเลย จุดเด่นของมันอย่างหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือส่วนลูกโป่งที่มีลักษณะเป็นสีต่างๆนานาแล้วก็จะมีใบหน้าที่ถ้าเป็นตามโปรไฟล์หน้าตาจะกวนๆนิดนึงนะโดยตัวของมันนะครับพื้นที่อาศัยเนี่ยส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแบบพวกสวนสนุกพวกบ้านตุ๊กตาอะไรแบบนี้ที่ที่มีพวกดิจิมอน puppet น่ารักน่ารักอะครับก็จะเป็นสถานที่ที่มันอาศัยไปอยู่ได้ ซึ่งตัวของออปพอซามอนก็ต้องบอกว่ามีหลากหลายนิสัยนะครับบางตัวก็เป็นดิจิมอนที่ดีเลย บางตัวก็เป็นดิจิมอนที่ชอบแบบว่าแกล้งดิจิมอนตัวอื่นนะครับโดยการแกล้งบางครั้งมันก็เกินไปนิดนึงตรงที่ว่าลูกโป่งที่มันถืออยู่นะครับบางครั้งเนี่ยมันเป็นลูกโป่งที่มีคอมพิวเตอร์ไวรัสแฝงเข้ามาด้วย บางครั้งมันเอาไปเล่นแตกโป๊ะแตกโป๊ะใส่ตัวอื่นอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ดิจิมอนตัวนั้นติดคอมพิวเตอร์ไวรัสหรือก็คือเป็นอันตรายได้นั่นเองครับแต่ถ้าเป็นแบบออปพอซามอนที่ดีๆหน่อยก็เอาลูกโป่งมาใช้ในการละเล่นมากกว่าที่จะเอาไปทำให้แตกนะซึ่งการละเล่นอันนึงที่น่ารักของมันเลยก็คือเอาลูกโป่งลอยกลางอากาศแล้วมันก็กระโดดเด้งๆดึงๆไปบนลูกโป่งหรือกระทั่งว่า ถ้ามีดิจิมอนตัวอื่นอยากมาเล่นแบบนี้ตัวออพซามอนวงเล็บที่เป็นตัวดีนะมันก็จะมีการแนะนำอะไรพวกนี้เป็นอย่างดีเลยครับซึ่งลูกโป่งที่เป็นคอมพิวเตอร์ไวรัสที่บอกเมื่อกี้ตั้งแต่ต้นนะก็สามารถใช้เป็นท่าโจมตีได้ท่าไม้ตายจะมีชื่อว่า Mad Balloon Bomb ครับผมซึ่งถ้าอธิบายแบบนี้เราก็อาจจะคิดได้ว่าตัวของมันก็รู้นะครับว่าลูกโป่งลูกไหนเนี่ยจะมีคอมพิวเตอร์ไวรัสอยู่ซึ่งไอ้ลูกโป่งจาก Mad Balloon Bomb นี้ก็สามารถโจมตีเป็นคอมพิวเตอร์ไวรัสใส่ศัตรูได้ด้วยเวลาศัตรูที่โดนเข้าไปก็จะเกิดอาการเจ็บปวดทรมานจากคอมพิวเตอร์ไวรัสนั้นครับก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับข้อมูลของเจ้าดิจิมอนร่างอาร์เมอร์จากดิจิเมนทัลแห่งความเมตตาครับเป็นยังไงบ้างครับผมแต่ละตัวก็ดูแบบจะมี story น่ารักน่ารักซะมากกว่าที่จะเอาไปต่อสู้จริงจังขนาดนั้นนะนะแต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยผมชอบโทแคนมอนมากนะครับแหมเปลือกไข่ที่ควรจะมีไว้หดตัวดันติดจะงอยปากไม่สามารถหดตัวได้ซะอย่างนั้นเลยครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมถ้าผู้ชมคิดเห็นยังไงกับดิจิมอนตัวไหนมีข้อมูลอะไรอยากจะมาพูดคุยเพิ่มเสริมเติมกันก็จัดกันเข้ามาได้เลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ